คำนี้มีที่มาหนุ่มสาวชาว 40 50 ครับ มีตรงนี้กันไหมนี่ มีไหมที่เขาเรียกกันว่าร่องน้ำหมากเนี่ยตรงเนี้ยอยู่เฉยๆก็ยังมีแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยแก่ชิบหายใครยังไม่มีก็เดี๋ยวก็มีฮะ สงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าร่องน้ำหมากคือมาจากสมัยก่อนนะคนไทยสมัยก่อนเขาเคี้ยวหมากหมากพลูอะรู้จักหมากพลูเนาะสำหรับคนรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักอ่ะหมากพลูนะครับมันเป็นพืชชนิดหนึ่งหรือผลไม้ชนิดหนึ่งเวลาเคี้ยวเขาจะมีหมากมีพลูมีปูนแดงเวลาเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีน้ำหมากไหลออกมาครับซึมออกมาตามมุมปากหรือไหลไปทางร่องแก้มพอมันไหลบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีร่องนะครับหรือคราบประจำที่มันติดอยู่บริเวณแก้มเขาเลยเรียกว่าร่องน้ำหมากแล้วทำไมเขาถึงเอามาใช้กับริ้วรอยความแก่นะครับก็คือพอถึงวัยเนี้ย40 กว่า 50เนี่ยพอมีร่องปุ๊บมันเหมือนร่องที่น้ำหมากมันเลอะอะพูดง่ายๆเขาเลยเรียกกันมาตั้งแต่บัดนั้นก็เป็นริ้วรอยที่เกิดมาจากการแสดงสีหน้าซ้ำๆนะครับการยิ้มพูดหัวเราะศัพท์การแพทย์เขาเรียก nasolabial fold นะครับวิธีที่จะทำให้ไม่เกิดร่องน้ำหมากนะครับก็คืออย่าหัวเราะอย่ายิ้มนะครับวันๆก็บึ้งไปฮะหัวเราะก็ <laughs> นะครับจะบ้าหรือใครจะไปหยุดได้วะช่างมันเถอะครับแก่ก็แก่ก็จะมีบางท่านก็ใช้วิธีก็ไปทำการดึงนะครับดึงยกกระชับนะครับซึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับใครสะดวกทำก็ไปทำนะครับใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยให้มันเป็นตามวัยนะครับแก่แล้วก็แก่เนอะช่างมันเถอะก็เป็นคำคำหนึ่งที่เรารู้จักกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกแบบนี้ก็เอามาฝากกันนะครับถ้ามีคำอะไรที่เราใช้กันแล้วผมนึกออกอีกผมก็จะหามาให้นะครับหรือใครมีคำที่สงสัยอยากรู้ก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยหาให้ครับ